ลักลิ้นจี่เพิ่น พี่น้องเอ้ย ไปใส่เบิดเนาะทีมงาน ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อิสราเอล เขาเก็บแล้วเหรอวะ เขาเก็บแล้ว เขาก็มาเก็บ เขาเก็บบ่หล่อนครับ ซุมเขา พวงพวงอยู่ นี่ครับ พวงพวงอยู่ เก็บไปไว้กินพี่น้องเอ้ย ลิ้นจี่ บักแงว บักแงว แงวอิสราเอล ขึ้นทั้งต้นไม้เลย ป่าลิ้นจี่ นะครับ เก็บไปไว้กิน ยามมื้อใดก็กินหวานๆ ก็ขอท้ายเลย มันเขาเก็บบ่หล่อนหรอกครับ แขก ส่วนมากเขาแขกเขามาเก็บ แขกเหมาเนาะ มันฟ้าว มันฟ้าว มันจ่งไว้หลาย มันเทิงสูงมันเบา เวลาเขาเก็บเขาก็มาเก็บไปกิน เขาบ่หวงกัน เขาเก็บแล้ว แต่ว่าเขาบ่ทันเก็บ อย่ามาแตะเขา ผิดกฎ นี่ครับ ลิ้นจี่ ก็ได้กินแก้เมื่อย ตรงนี้อากาศร้อน หลายพี่น้องเอ้ย ดกโพดตัว มันเก็บบ่เบิดดอกทั้งเทิง ส่วนมากก็เก็บแต่หมากแม่มันแหม อันนี้เป็นหมากผู้ หมากผู้นี่พี่น้อง เดี๋ยวลงไปหาต้นไม้ก่อน นะครับ ได้เกือบถุงละ ได้ครึ่งหนึ่งละ นี่ครับ มาเก็บหมากแม่มันนะ ซุมเขาเก็บมันเป็นแต่หมากผู้มันเด้ หมากแม่มันนี่ไง โอ้ ส่ำนี้ครับ เก็บไปแต่หน่วยมันเลย
ไปพอแล้วบ่
ผู้หนึ่งไปใส่
จัก
เก็บไปอย่างไรเนาะเพราะว่าเตรียมถุงนี่ก็ ถ้ามีพอได้แก่อยู่
ยังเพิ่นพุ่นตั้งแต่ยังบาง
ส่วนมากคนที่ไปเก็บพุ่นหลายทั้งไตพุ่นละ ดีหมากเมียมัน ที่หมากแมนกันหน่วยใหญ่ได้ขนาดแม่ไปกิน
แต่ว่าก็ว่าในมันใหญ่บ่
รีวิวกัน ลิ้นจี่บักเงี้ยวบักเงี้ยวอิสราเอล อ่ะขึ้นตัวนี้มันยังบักหลายเลย หนักไหม ต้นนี้ก็ดีแล้ว เนี่ยรถมาลัก
מה נשמע?
เด้อ
אתה דודיק?
ฮะ
אתה של דודיק?
โน
של מי? מי בעל בית שלך?
บันดี บันดี
בנדי.
כן.
מה, ליצ'י לוקח?
ฮะ
אתה ליצ'י?
ลิ้นจี่
כן?
เยลิ้นจี่
סבבה, יש?
อาราเบะอาราเบะ แขกมาหาลิ้นจี่น้ำ
โอ้ยยังกี่บ่ ผมมาจับ
โอ้ยมันกล้าจำเลยเก็บพอแห้งแล้วเนาะ เบบี้
ใช่ไม่ได้ใช่ ใช่
หมอลิ้นจี่ว่าซั่น แขกมาหาลิ้นจี่คือกันพี่น้องไง ลิ้นจี่มันก็เอิ้นคือเฮาเด้ ข้อยว่าเอิ้นแต่พ่อใหญ่บ่แม่น ก็ลิ้นจี่ลิ้นจี่กันนะ
เดี๋ยวจะขึ้นมาคือ ใกล้กันใกล้กัน
ฮะ มันกินในมันเนี่ยหามันเนี่ย หมากแม่มัน
เต็มถุงคุณบ่
ที่มันเก้าต้น 10 ต้นน่ะ มันสิมีหมากผู้ต้นหนึ่งอะเนี่ย หมากหันต้นหนึ่ง อยู่หัวต้นหนึ่ง เห็นบ่ แดงๆ หนึ่ง แล้วก็มาหมู่อีกต้นหนึ่ง หมากผู้เอาเถอะเว้ย หวานกันเอาเว้ย เอาไปฮอดไสเนาะผู้หนึ่งเนาะ
ลงทางแล้ว
ย่างทางไหน ทางเทิง ทางหลัง เพิ่นหาต้นใหญ่ๆ บ่ หาแต่หมากแม่บ่